ของ The Nation นะครับ เนี่ย เนี่ย Cambodia สมเด็จฮุนเซน issue a severe warning that unresolved border เนี่ยที่ผมชอบอ้างไงว่าเนี่ย ฮุนเซนบอกว่าระวังว่าชายแดนแถวนี้จะเป็นเหมือนกาซา อันนี้ไม่ไม่ใช่ประเด็นตรงนี้นะ As he push for International Court of Justice intervention ก็คือขอให้ ไอ ซี เจ มา มา มาแทรกแซง และประกาศว่า MoU สองพัน ใช้ไม่ได้แล้ว
อ่ะ ชัดเจนไหมฮะ คุณซีนิต
อ่ะ ฮะ แล้วก็เนี่ย มา มา มาเนี่ย in the significant declaration เนี่ย he also announced the termination of two thousand Memorandum of Understanding between two nations MoU สองพัน คือ MoU สี่สาม ฮุนเซนประกาศยกเลิกแม่งเลย ทำไมอ่ะ ก็กูจะไปไอซีเจ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
รู้ยังครับ แชทรู้ยังฮะว่าจริงๆเขมรไม่อยากยกเนี่ยหลายคนก็เอ๊ะฮุนเซนมันไม่เห็นอยากยกเลิกเลยเนี่ย
เออเนี่ย
ชัดเจนยัง
เนี่ย มันประกาศ มันประกาศที่ ที่สภาเลยนะ เนี่ย ที่สภา วุฒิสภาเนี่ย วันที่สอง
เนี่ยครับ วันที่สองจูนสองมิถุนาปีนี้เอง
มิถุนา เออ
ชัดเจนไหมฮะ
มองเห็นไม่รู้เดี๋ยวขยายให้หน่อย
เนี่ยบางคนชอบบอกว่าเนี่ยเขมรมันไม่เห็นอยากยกเลิกเลยฮุนเซนถ้ามันไม่ดีคุณฮุนเซนยกเลิกไปนานแล้ว นี่ไงฮะ
เนี่ย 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 อ่ะ มัน มัน มันก็ไล่ว่าทำไม ทำไมว่าจะต้องให้เมืองไทยเนี่ยไป ไอ ซี เจ นู่นนี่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  เนี่ย เนี่ย แล้วมันก็บอก if the Thai side continue to avoid this approach อะไรก็ว่าไป he further elaborate on two thousand Memorandum of Understanding เนี่ย แล้วก็บอกว่ามัน
No longer acceptable อ่ะชัดเจนไหมฮะ
no longer ทำไมมันต้องตั้งประเด็นนี้ก่อน ก่อนจะฟ้องศาลโลกอ่ะ
เออ คือมันจะยกเลิกไง มันจะให้ศาลโลกเข้ามาไงครับ เอ็ม โอ ยู คือสิ่งที่ทำให้ศาลโลกเข้ามาไม่ได้ครับ รู้ยังฮะทำไมมันอยากตกลงแชทสรุปได้ยังว่ามันอยากยกเลิกหรือเปล่า
เออ
มีกับไม่มี เอ็ม โอ ยู ก็โดนจรวดลงหัวแล้วทำอะไรไม่ได้ ทำได้ครับ ไม่เห็นเครื่องบินเลยไปทิ้งระเบิดใส่มันเหรอฮะ
นั่นแหละ คลังแตก ฐานแตก
อ่ะ
อืม
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษที
บีเอ็ม ยี่สิบเอ็ดแตก
เดี๋ยวนิดนึง เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้ในกล่องคอมเมนต์นะตอนนี้ ฮะ
อ่ะ
เนี่ย
ใครอยากอ่านสามารถตามลิงก์เข้าไปดูได้นะครับ คุณโยลงลิงก์ให้แล้วนะฮะ No longer applicable เห็นปะใช้งานไม่ได้
เออ
คือเนี่ยชัดเจนนะครับว่ากัมพูชาแม่งอยากยกเลิกเว้ย แล้ว แล้วพวกคุณไปเอามาจากไหนกัน บรรดา บรรดาอาจารย์อาจารย์ทั้งหลายแหล่ที่บอก เนี่ยเขมรน่ะมันไม่อยากยกเลิก ไม่อยากเก็บ MoU สี่สาม ไว้ พวกคุณไปเอามาจากไหนกัน พวกคุณไม่อ่าน พวกคุณคิดไปเอง แล้วขอโทษนะ ถ้าผมคิดในมุมเลวร้าย พวกคุณรับงานมันมาหรือเปล่า
คือจะจะบอกว่ากัมพูชาสังเกตทุกท่านผมเห็นบางท่านน่ะพูดถึงเรื่องพวกนี้บอกว่าเฮ้ยยกเลิก MoU สี่สิบสาม ไม่ได้ขึ้นหรือไม่ใช่ต้องยกเลิก MoU สี่สิบสาม ให้ได้เพื่อจะได้หาเรื่องฮุนเซนจะได้ให้มันไม่บรรลุวัตถุประสงค์สังเกตมันมีมันมีความขัดแย้งกันอยู่นะระหว่างข่าวสองอันเมื่อเห็นข่าวเมื่อกี้แม้ที่เป็นข่าวภาษาอังกฤษกับข่าวอันเนี้ยสังเกตโฆษกกระทรวงยุติธรรมอ้างไทยยกเลิกไม่ได้อันนี้คืออ้างนะว่ายกเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้เขาทำให้เหมือนกับว่าเฮ้ย MoU สี่สิบสาม เนี่ยเป็นพิษเป็นภัยกับกัมพูชามากเพราะเขารู้ไงว่าคนไทยเกลียดเขาอยู่ดังนั้นเขาอยากให้เราทำอะไรอ่ะเขาจะตรงเนี้ยเขาจะพูดตรงข้าม
เออเขาแทงสวน
แต่เวลายื่นกับเวลานานาชาติอ่ะเขาต้องพูดสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆอันนี้สังเกตดีดีนะครับดูกลยุทธ์เขา
เออไปอยู่ ไปอยู่บนเวทีนานาชาติอะ มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่นี่สังเกตถึงความย้อนแย้งของกัมพูชาไหมกัมพูชามันเป็นประเทศที่ไม่แม่งไม่เอาอะไรครับคือแม่งเอายังไงก็ได้ให้แม่งได้วัตถุประสงค์อ่ะมันไม่สนสนหี่สนเตะสนสนหาอะไรอ่ะถ้าเกิดมันอยากจะพูดหลอกคนไทยให้คนไทยฉีก MoU สี่สิบสาม ด้วยตัวเองเขายังมีข้ออ้างที่ดีเลยว่าเห็นไหมคนไทยยังฉีก MoU ทิ้งเลยแล้วมาลุกลานเขาเนี่ยเข้าทางทุกประตูแล้วเราจะดูเป็นผู้ร้ายมากๆในสายตาโลกเพราะเพราะกฎมัน MoU บอกว่าเฮ้ย เอ็ม โอ ต่างชาติก็หยิบ MoU มาอ่านไงแล้วก็บอก MoU มันว่าแค่เรื่องปักปันเขตแดนไม่ใช่เหรอแล้วมาฉีกอย่างนี้ไปแสดงว่าเจตนาไม่เคารพเขตแดนสิหลักการไรด้งไรด้าอะไรก็มีการทำถ่ายภาพก็มีไทยยังฉีกเองด้วยตัวคนคนคนไทยเองแล้วก็ลงประชามติเองด้วยโอ้โหเข้าทางแบบตบมือล้านครั้งอะครับ
เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไป